มาดูพรรคกล้ากับชาติพัฒนากันหน่อย
พรรคกล้ากับชาติพัฒนานี่ก็มีประเด็นอยู่ เพราะว่า
ค่ะ
กรทิ้งกล้า หรือ กรไม่ได้ทิ้งกล้า
อืม
นะกล้าก็อยู่ของกล้ากรก็ไปของกรยังไงกันแน่นะครับ
ค่ะ
ในทางกฎหมายอะไรยังไงเนี่ยนะเมื่อวานนี้คุณอรรถวิชช์สุวรรณภักดีนะครับเลขาธิการพรรคกล้า แถลงข่าวนะครับหลังมีข่าวว่าในกรจาติกวณิชเนี่ยนะครับไปร่วมงานกับพรรคชาติพัฒนานะครับโดยคุณอรรถวิชช์เนี่ยบอกว่า ผมนี่กับพี่กรณ์รู้จักกันมานานรู้จักกันดี พี่กรณ์เป็นคนมีความมุ่งมั่นมีความคิดอยากเห็นการเมืองดีขึ้นแล้วก็ยังคงมุ่งมั่นทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับซึ่งคุณกรณ์และพี่ๆน้องๆที่พรรคกล้าก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ เรื่องของ คุณกรณ์นั้นนะครับคือคุณกรณ์เนี่ยทำอย่างตรงไปตรงมาคุณอรรถวิชช์บอกว่าคุณกรณ์ลาออกจากพรรค แล้วก็ไปสมัครพรรคใหม่แล้วก็มีอดีตรองนายกรัฐมนตรีและประธานยุทธศาสตร์พรรคกล้าก็คือนายกอบศักดิ์สภาวสุ
ค่ะ
ตามไปด้วยคือตอนนี้คุณกรณ์ลาออกจากสมาชิกพรรคแล้วนะครับแล้วก็พูดถึงการรีแบรนด์การปรับโครงสร้างต่างๆในส่วนของพรรคชาติพัฒนานั้นคุณอรรถวิชช์ก็บอกว่าเป็นเรื่องของคุณเทวันกับคุณสุวัสดิ์
ค่ะ
ลิปตปัลลภและสมาชิกของเขาส่วนเราเองยังสังกัดพรรคกล้าจะไปข้องเกี่ยวไม่ได้นะครับเพราะว่ากฎหมายพรรคการเมืองระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับในส่วนตัวของคุณอรรถวิชช์เองยังยืนยันว่าต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการพรรคกล้าเพื่อจัดประชุมใหญ่พรรคในเดือนนี้ให้แล้วเสร็จนะครับไปฟังเสียงคุณอรรถวิชช์สุวรรณภักดีครับ
ทางคุณกรณ์และคุณสุวัฒน์เนี่ยได้แถลง ไปแล้วนะครับเมื่อวันศุกร์ในการจับมือร่วมกันคราวนี้ก็มีหลายภาคส่วนนะครับกำลังพูดแล้วผมไม่ค่อยสบายใจนักในประเด็นที่บอกว่าคุณกรณ์เนี่ยทิ้ง เพื่อนร่วมอุดมการณ์ทิ้งทีมงานต่างๆนะครับผมพูดได้นะครับว่าพี่กรณ์ไม่ได้ทิ้งนะครับโดยขณะนี้เนี่ยท่าน รองนายกอดีตรองนายกกอบศักดิ์สภาวสุนะครับซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคกล้าเนี่ยก็ได้ลาออกนะครับแล้วก็ ร่วมกับคุณกรณ์นะครับในการที่จะ ตามไปทางคุณกรณ์อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เรียนย้ำนะว่าไม่ได้มีอาการที่เรียกว่าคุณกรณ์เป็นคนแบบนั้นก็บอกก่อนความสัมพันธ์ ระหว่างเราพี่น้องทุกคนนะครับผู้ในนามของพรรคกล้าแล้วก็พวกเราทุกคนว่า ก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือการควบรวมเนี่ยกฎหมายควบรวมพรรคการเมืองตามพรบพรรคการเมืองเนี่ย มัน จะทำได้ก็ต่อเมื่อต้องเป็นพรรคที่ไม่มีสสในสภาเท่านั้น นะครับถ้าเป็นพรรคที่มีสสในสภาอยู่ในสมัยประชุมสภาแล้วเนี่ยมันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกรณ์เนี่ยเมื่อท่านจับมือคุณสุวัฒน์ตรงไปตรงมาก็คือคุณกรณ์ลาออกจากพรรคกล้าแล้วสมัครพรรคชาติพัฒนา นั้นประเด็นนี้มันไม่มีเรื่องของการควบแต่เป็นการทำแบบตรงไปตรงมานี่ย้ำกันก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดการสับสนว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นการควบแบบเดิม ก็คือจะต้องตามกฎหมายเนี่ยการควบคืออะไรคือการสองพรรคประชุมใหญ่ประชุมเสร็จเรียบร้อยยุบทั้งคู่แล้วก็ ไปขอจดทะเบียนพรรคใหม่ แล้วก็ทำให้ทุกอย่างโอนไปที่พรรคใหม่เนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นการทำแบบตรงไปตรงมา และคุณกรณ์ก็ได้ลาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพรรคกล้าเองเนี่ยก็ยังคงเป็นพรรคการเมืองอยู่นะครับ ไม่ได้ยุบเพราะมันไม่ใช่เกิดจากการควบรวมนะครับ ก็ยังดำเนินกิจการต่อเลยที่ผมเองเนี่ยในขณะนี้เนี่ยพอท่านหัวหน้าลาออกเนี่ยก็ต้องมีการรักษาการนะครับ โดยท่านรองหัวหน้าพรรควรวุฒิอุ่นใจเนี่ยท่านก็เป็นรักษาการอยู่ในขณะนี้ แล้วผมเองก็รักษาการเลขาธิการนะครับ เราก็ดร.เอราวัณนะครับ ท่านก็ ทำหน้าที่นายทะเบียนเหรัญญิกขณะนี้เนี่ยก็ต้องมีการจัดประชุมใหญ่ของพรรคในช่วงปลายเดือน
ตัวคุณอรรถวิชช์เองมี แนวโน้มที่จะไปกับคุณกรณ์ไหมคะ
คือตอนนี้ผมตอบท่านได้อย่างนี้ว่าผมยังรักษาการอยู่นะครับ แล้วก็ผมไม่สามารถจะ ตอบคำถามนั้นได้นะครับ